ก็สวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับ ก็ วันนี้อยู่ใน ค่ำคืนนิดนึงเนาะถ่ายวิดีโอตอนกลางคืน มันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากแสงสีเสียงนะครับอาจจะไม่พอนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะดูรู้เรื่องอยู่นะครับ ก็วันนี้ นะครับช่างคม พา เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเนาะมาดู ชุด power นะครับ power ไฟบ้านนะพร้อมใช้งาน ครับจะเป็นเจ้าตัว ที่เห็นในรูปคือ ZK tb21 นะเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ZK tb21 งานบูชิแท้นะครับกำลังขับเขาก็อยู่ ซ้ายขวานะครับห้าสิบวัตต์ คูณห้าสิบวัตต์นะครับแล้วก็ช่องซับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ที่สี่โอห์มนะครับ เนาะสี่โอห์มเนาะแนะนำแต่ถ้าใครสองโอห์มก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่แต่ว่าให้ติดพัดลมเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมเนาะระบายความร้อนนะครับ ก็ชุดนี้ กำลังขับรวมสองร้อยวัตต์ครับ เป็นชุดที่ใช้ไฟบ้านนะครับตัวนี้แดงๆเนี่ยเป็น switching นะเพื่อน นะครับเป็น switching นะครับตัวนี้นะเป็น switching ที่ช่างคม โมใส่ให้นะครับบนฐานชุดเพจนะครับ บนแผ่นชุดเพจตัวสีทองตัวนี้เป็นอะคริลิกกัดด้วย ซี เอ็น ซี นะครับ แต่งลายเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายไฟ ที่เดินระบบให้เรียบร้อยนะครับสายไฟบ้าน เพราะลูกค้าเน้นเอาไปใช้งานนะต่อให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุด ปลั๊กของไฟบ้านตัวนี้นะ ต่อให้เรียบร้อยนะครับบัดกรีสายลงอย่างดีนะครับ แล้วก็เดินสายออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับ switching ผมปรับไว้ที่ ยี่สิบสอง วี ยี่สิบสอง วี แรงดันนะครับตัวนี้มันกระแสอยู่ที่สิบห้าแอมป์เต็มนะครับเพื่อนๆก็ ปรับให้ใช้กับตัว ของ power amp นะครับที่ระบุไว้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์แต่ว่าใช้แบบ safe safe แค่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับกำลังขับก็ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เพียงพอเนาะตัวนี้นะครับผม ถ้าใช้เยอะกว่านี้ก็กลัวมันจะพังนั่นเองนะครับผม รายละเอียดงานก็เป็นแผ่นเพจนะครับ เป็นเพจสีทอง อะคริลิกคัดนะครับความหนาอยู่ที่ สามมิลนะครับแล้วก็มีขาตั้งยึดแอมให้ด้วยใช้งานก็ ตั้งแบบนี้ใช้งานได้เลยนะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับตัวนี้ เพียงแค่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็ สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยเขาจะมีในตัวอยู่แล้วนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็ในตัวจะเป็น volume แรก main หลักตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานก็หมุนขึ้น หมุนขึ้นมันก็จะดังแก๊กหนึ่งอันนี้คือการเปิดเชื่อมบลูทูธไฟสัญญาณสีฟ้าก็จะติดตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วต่อสายลำโพงสัญญาณลำโพงบวกลบ เบสกลางแหลมที่สัญญาณสัญลักษณ์บอกให้ตรงนี้นะครับแล้วสามารถได้ใช้งานได้เลย S บวก S ลบก็คือต่อช่องซับเบสนะครับที่ดอกลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะครับถึง แปด นิ้วนะครับถ้า แปด นิ้วก็จะเป็น ไว้เดี่ยว สี่ โอห์มแล้วกันเนาะกำลังขับไม่เกิน สองร้อย วัตต์เนาะที่ระบุในดอกลำโพงนะครับ ในส่วนช่อง L left ซ้าย right ขวานะครับก็ ซ้ายขวานะครับให้ใช้ดอกลำโพงเสียงกลางขนาด สี่ นิ้วหรือ สาม นิ้วนะครับ สี่ โอห์มนะครับข้างละ สี่ โอห์มนะครับแล้วก็แหลมนะครับ สี่ โอห์มเหมือนกันครับการต่อคือให้ต่อแบบอนุกรม หรือขนานก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ต่อแบบขนานจะดีกว่านะครับจะได้แรงกำลังขับที่เต็มกำลังมากกว่านะครับสำหรับดอกลำโพงเนาะ โอเคนะครับส่วนชุดฟังก์ชันหลังก็จะมีการเสียบต่อสัญญาณรับเข้าเป็น เอ ยู เอ็กซ์ จากข้างนอกเป็นสัญญาณรับเข้ามาที่ Power Amp นะครับไม่ว่าจะเสียบโทรศัพท์เสียบปีไมค์เสียบสัญญาณจากทีวีเข้ามาก็เข้าต่อผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบลูทูธให้ในตัวนะครับตรงนี้เพื่อนๆมิติงานก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ครับสวยงาม ไฟมันไม่ค่อยพอนะครับแสงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ โอเคชุดนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็ราคาพร้อมจะส่งนะครับอยู่ที่สองสามศูนย์ศูนย์นะครับสองสามศูนย์ศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรหน้าวิดีโอและไลน์หน้าวิดีโอได้เลยนะครับของช่องช่างคมเอง ถ้าใครอยากได้กำลังขับที่มันสูงกว่านี้เอาไปขับสิบนิ้วครับ แปดนิ้วคู่ครับอะไรพวกนี้ก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะจัดหาสเปคให้เหมาะสมกับ ดอกลำโพงที่ท่านต้องการเนาะแล้วก็ที่สำคัญต้องใช้ให้ balance กันด้วยนะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับแหล่งจ่ายไฟนี้ไม่มีขาดไม่มีตกไม่มีตัดแน่นอนเพราะว่า ทำให้มัน balance เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหล่งจ่ายไฟข้างในเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนะครับ การใช้งานนะครับผมก็ศึกษาให้ดีก่อนใช้งานเนาะส่วนตัวนี้ช่างคมต่อให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วสามารถนำไปใช้งานได้แบบแจ๋วๆได้เลยเนาะไม่มีปัญหาอะไร โอเคนะครับ ก็สำหรับอ่า อะไรนะ ท่านใดที่ อยากฟังเสียงนะครับเดี๋ยวเราไป test เสียงพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่างคมลอง test ให้ฟังหน่อยเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจะต่อ ดอกลำโพงที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับกลาง สี่ นิ้วหนึ่งคู่แหลมสองนิ้วหนึ่งคู่นะครับผมไปฟังกันเลย โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรา ต่อพร้อมทดสอบเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสักครู่นะครับเนาะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ S ก็คือช่อง sub คู่นี้นะครับ คู่นี้ต่อเข้าลำโพง sub นะเพื่อนๆเนาะ ต่อเข้าลำโพง sub นะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ บวกบวกลบนะครับเพื่อนๆบวกลบนะครับ บวกสายแดงดำสายลบนะครับ อันนี้ อาร์ แอล ซ้ายขวานะครับ บวกแดงบวกแดงแบบนี้เนาะการต่อ ไฟบ้านก็สายไฟบ้านก็ไปเสียบเข้าเจ้าตัว ปลั๊กปกติทั่วไปนั่นแหละเนาะ แล้วก็ แค่นี้แหละการต่อ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ่าผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟบ้าน เปิดสวิตช์ไฟบ้านเสร็จปุ๊บ โอเค ไฟก็จะเข้าที่ตัวนี้นะครับ อันนี้ เป็นอลูมิเนียมไม่ไม่ไฟไม่ดูดนะครับ สามารถจับได้นะเพื่อน ไฟไฟเข้าที่ตัว switching มีสัญญาณไฟบอกสีเขียวตรงนี้นะครับ นี้ไฟเข้าแล้วพร้อมใช้งานเนาะ แล้วก็เปิด ตัว power นะครับ ตรงนี้ ไฟสัญญาณ สีน้ำเงินทำงานตรงนี้นะครับ พร้อมเปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ทดสอบเพลงกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบเสียงกันเลย โอเคนะครับ เพื่อนๆหลังจากที่เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น บี ที Wuxi ตรงนี้ใช้งานอยู่นะครับ ก็คือของ บี ที Wuxi ตัวนี้นะครับเนาะ ก็ใช้งานแบบนี้นะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธก็เชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวเราไป test กันเลยเนาะ
ก่อนปีឆ្នាំទៅបងងើមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចិនក្រុងអូធំអុយបងលីងលលឹមតោអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផុតទៅអូលងចូលឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីកើតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង
D J Gray, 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 D J Jimmy Bungkalon and D J seven Remix.
คอลเลนครั้งนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปได้ทุกที่มี เอ ไอ เอส ห้าจี
โอ้จริงๆทุกที่ได้เหรอ
อืม
โอ้ ว้าว จบโอ้ไปดิ คอลเลน คอลเลน
เดือนสามออกไม่สามคำให้อายมายามอีกเด้อปีใหม่
This is a journey into sound.
โอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผมผลการ test เสียงก็เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนครับ ก็สนใจงานติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะครับผมนะครับ